เรามาดูต่อในเรื่องของ switch case คราวที่แล้วเราทิ้งท้ายว่าเราได้ ลบ break ออกไป นี่เป็นบล็อกของ switch case เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง มันเริ่มต้นคำว่า switch ในกรณีนี้ มันรับตัวหนึ่งที่มาจากควบคุม ตัวนี้ก็คือเป็นเลขจำนวนเต็ม integer ซึ่งกรณีที่เป็นไปได้ก็คือว่า ดังนั้นตัวเลขที่ส่งเข้ามาเนี่ยต้องเป็นเลขจำนวนเต็ม -5 -4 0 9 101 1000 อะไรอย่างนี้เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่จะถูกส่งเข้ามา แต่การออกแบบของเราในที่นี้เราออกแบบไว้ว่า ถ้ามีกรณีที่เป็นเลข 5 4 กรณีที่เป็นเลข 3 ให้ทำอันนี้งานอันนี้ เลข 2 ให้ทำงานอันนี้ ซึ่งตัวอย่างของเราเนี่ยง่ายๆก็คือว่าให้นับ 5 ก็เหมือนกับผมกำลังพูดนี่แหละนับ 5 นับ 4 นับ 3 นับ 2 นับ 1 นับ 0 ก็การที่ผมออกแบบ หรือว่าคิดถึงโจทย์ตัวนี้ก็คือว่าคิดถึงการปล่อยยานอวกาศ ใช่ไหมการปล่อย ยานอวกาศนั้นก็ต้องมีการนับเลข เพื่อที่จะดูจังหวะการปล่อย 5 นับ 4 นับ 3 นับ 2 นับ 1 นับ 0 ปุ๊บก็จะมีการปล่อยออกไป อันนั้นก็เป็นความคิดตัวนั้นนะครับ นั้นเมื่อ ตัวเลขที่เป็นไปได้ number ตัวนี้ที่จะเข้ามาก็คือเป็น integer อาจจะเป็น 5 4 3 2 1 0 และตัวเลขอื่นๆล่ะ อื่นๆก็เป็น default ให้มาทำงานประโยคนี้ ก็คือนับ 0 เลยนะ เมื่อเรากด save แล้วก็ run นะ กด save ก็คือ control S กด run ก็คือกดอะไรครับ alternate shift แล้วก็ X หลังจากนั้นก็ตามด้วยตัว J run ก็จะเกิดการ นับ 5 4 3 2 1 นี่คือการออกแบบสำหรับ switch case เพียงแค่เราส่งเลข 5 มาที่นี่ เพียงแค่เราส่งเลข 5 มาที่นี่นะ มันจะตรงกับจำนวนตัวนี้ มันจะเป็น true เมื่อ true แล้ว ก็จะทำงานตัวนี้ หลังจากนั้นก็ จะทำตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ถัดมาเรื่อยๆ จนถึงสุดท้าย โอเค ดังนั้นการออกแบบของมันเหมือนกับการนับเลขถอยหลัง หรือการ งานที่ต้องทำด้วยกันอย่างเช่นหมายเลข 3 เราส่งหมายเลข 3 มาเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่า อยากให้มีการนับ 3 แต่นับ 3 นั้นยังไม่จบต้องมีการนับ 2 นับ 1 นับ 0 โอเค ถ้ามีการส่งเลข 2 ออกมา number นี้เป็นเลข 2 สิ่งที่เราอยากได้คือไม่ใช่แค่ให้นับ 2 เท่านั้น แต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือให้นับ 1 แล้วก็ให้นับ 0 ด้วย ดังนั้น switch case เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่ออะไร เขาออกแบบมาเพื่อถ้าเรานับส่งมาแค่เลข 2 งานที่ 1 กับงานที่ 0 ก็จะถูก ทำด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น งานอะไรที่ทำไปพร้อมๆกัน ก็จะสามารถใช้ในกรณีนี้เพื่อบังคับ การทำงาน เพื่อที่จะให้งานที่ออกมานั้นนะตรงกับความต้องการมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น ในกรณีโจทย์ที่เราทำอยู่นี้ โอเค แต่ว่าในขณะเดียวกัน เราก็ ไม่เอาแบบนี้ก็ได้ เราสามารถที่จะใส่ เบรกตรงนี้ก็ได้ โอเค เราสามารถที่จะใส่เบรกตรงนี้ได้เหมือนกับตะกี้นี้เลย เพื่อให้ เมื่อบอกว่าให้สั่งเลข 5 ก็จะมีการนับ 5 เท่านั้นแล้วก็หยุดเบรกก็คือหยุดนั่นเอง เมื่อการถ้ามีเบรกเป็นแบบนี้มันก็จะหยุด เรา ทดลองดู มีการส่งเลข 2 ออกมาเห็นไหมครับ หมายเลขที่ส่งเข้ามานี่คือเลข 2 มันก็จะตรวจดูว่า เป็นเลข 2 ไหมไม่ใช่ เป็นเลข 2 ไหมไม่เพราะเป็นเลข 4 เป็นเลข 2 ไหมไม่เพราะเป็นเลข 3 ถ้าไม่ก็ไม่ต้องทำ เป็นเลข 2 ไหมใช่เป็นเลข 2 ก็มาทำตรงนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เบรก เมื่อเบรกแล้วเป็นไง กระโดดออกมาตรงนี้เลย จบเลย โอเค เอาละเราก็เข้าใจ เรื่อง switch case มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันนะ อย่างเช่นถ้าเรา ต่อนะต่อ เราสามารถที่จะ เอาตัวนี้ออกได้ เราตรงนี้ออกได้ เอาละถามว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมแบบนี้เนี่ย มันจะหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่าอย่างนี้ ถ้าเราส่งเลข5มา โอเค มันก็จะตรวจสอบว่า เป็นเลข5ไหมใช่เป็นเลข5เมื่อเลข5มาปุ๊บมันก็จะ มา ทำประโยคถัดไปซึ่งประโยคถัดไปจากเลข5ก็คือเป็นประโยคนี้ เป็นประโยคนี้เห็นไหมครับเราลองดู เราเปลี่ยนข้างบนเป็นเลข5เรา save แล้วก็ run เห็นไหม มันก็จะนับ3ให้เรา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าใจว่าเอ๊ะเราออกมาออกแบบทำเพื่ออะไร ดูก่อน ทีนี้เราใส่เลข4 run เช่นเดียวกันมันตรวจสอบว่าเลข4ไหม เมื่อเลข4ปั๊บก็อยากจะ ทำคำสั่งแรกของมันอยู่ที่นี่ โอเค คำสั่งแรกมันคือ3หลังจากทำ3ก็เลยเบรกนั้นก็เห็นแค่นับ3ให้เรา อีกครั้งหนึ่ง นับ3ดูซิ ก็จะเห็นว่าเอาละแน่นอน เมื่อนับ3มันก็จะถามว่า number ตัวนี้เป็นเลข3เนาะ number ตัวนี้เป็นเลข3ไหมไม่เป็นเลข5 number ตัวนี้เป็นเลข3ไหมไม่เป็นเลข4 number ตัวนี้เป็นเลข3ไหมไม่ ใช่เป็นเลข3ก็เลยมาทำตัวนี้ทำแล้วก็หยุด แล้วถามว่าดังนั้นการออกแบบตรงนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ เป็นอะไรนั้นเหรอ คำตอบก็คือว่า เขาต้องการอย่างนี้ครับ เขาต้องการ ไม่ว่าในกรณีที่เราส่งมาเลข5หรือเลข4เลข3เราต้องการให้นับ3นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ โอเค อย่างเช่น สมมุตินะเอาโจทย์ตัวนี้ไปเลย เราลบคำว่า break ออกครั้งหนึ่ง สมมุติว่าโจทย์เป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลข 5 หรือเลข 4 สิ่งที่เราต้องนับก็คือ 3 2 1 0 นับถอยหลัง สมมติว่านับถอยหลังให้นักกีฬา 3 2 1 0 แล้วนักกีฬาก็ออกวิ่ง นักกีฬาก็กระโดดได้อะไรอย่างนี้ นั้นไม่ว่าจะสั่งเลข 5 หรือสั่งเลข 4 ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถสั่งให้นักกีฬาบอกว่า 4 3 2 1 0 อันนั้นมันอาจจะไม่เป็นมาตรฐาน โอเค นั่นถึงแม้ว่าเลข number เข้ามาเนี่ยจะเป็นเลข 4 แต่สิ่งที่ต้องนับก็คือมีแค่ 3 2 1 0 โอเค นี่คือความหมายที่เขาอยากได้นั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าจะมาป้อนเป็นเลข 4 ใช่ไหมครับ สิ่งที่นับก็คือ 3 2 1 0 เอาละนี่ก็คือเป็นประโยค switch case และแน่นอนว่า switch case เนี่ยไม่ใช่ทำกับตัวเลขเท่านั้น เรา control backslash ออกไปยังสามารถที่จะทำเป็น character ได้ด้วย ยังสามารถทำเป็น character ได้ด้วย ก็คือทำกับตัวอักษรได้ด้วย ยกตัวอย่างว่า เราจะเปลี่ยนวิธีเปิดปิดไฟ ถ้าเปิดเราจะใช้คำว่า n ถ้าปิดเราจะใช้คำว่า f โอเค สมมุติว่าเราเป็นอย่างนี้ เราก็จะ save แล้วก็ run โอเค เห็นไหม ตอนนี้มันเป็นคำว่า n ดังนั้นมันจึงมาตรวจสอบแล้วก็ทำงานประโยคนี้ได้ แน่นอนว่าก่อนที่จะมันมาตรวจสอบ n มันมาถามตรงนี้ก่อนว่าเป็นอักษร n หรือเปล่า ไม่ มันเป็นอักษร f แล้วมาถามตรงนี้อีก เป็นอักษร n ไหม ใช่ เป็นอักษร n ก็เลยมาทำตรงนี้ได้ โอเค ทีนี้เรามาลองทำกับ type อย่างเช่นเป็น string บ้าง เราจะทำได้ไหม เราลอง copy ตัวนี้ออกมา แล้วก็มาเปลี่ยน type ให้เป็น string สิเราก็เริ่มเปลี่ยนตรงนี้ ชื่อตัวแปรให้แตกต่างออกไป string ต้องเป็น ฟันหนู double quote แปลงให้หมด เป็นได้ไหม ปรากฏว่า มันมีเส้นสีแดงบอกว่า ลองอ่านนะ มันบอกว่ายังไงไม่สามารถที่จะ switch on ค่าของ string ได้ ไม่สามารถทำการ switch ค่าที่เป็นของ string ได้ สรุปก็คือมันทำไม่ได้นั่นแหละนะ เอาละดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเราคอมเมนต์ตัวนี้เอาไว้ control backslash สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าสามารถทำกับตัวอักษรได้ สามารถทำกับตัวเลขได้ นะ คิดถึงเหมือนกับการเปิดไฟปิดไฟ ที่พูดมาแล้ว เอาละหวังว่าครั้งนี้ก็จะทำให้ เข้าใจ การใช้ switch ได้ดีขึ้น สามารถทำงานได้หลายแบบ แบบตัวเดียวก็ได้เลือกตัวเดียวก็ได้หรือเลือกเป็นยวง เลือกแบบให้เกิดความต่อเนื่อง อันเนื่องจากสาเหตุหนึ่งสาเหตุใด ก็ได้โอเคก็ค่อยๆดูแล้วค่อยๆคิดเอาไปใช้กัน ครับผมสวัสดีครับ